สวัสดีครับ อยู่ผมIntharatFightนะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Newfriendssparring ครั้งที่ 4 นะครับผม ขวามือชื่ออะไรครับ
ชื่อเขตครับ
มาจากไหนครับผม
มาจากปทุมธานีครับ
ซ้ายมือชื่ออะไรครับ
ชื่ออาร์ตครับ
มาจากไหนครับ
วัดนาวงศ์ครับ
มีอะไรอยากบอกผู้ชมไหมครับ
ไม่ใช่มะม่วงก็ร่วงได้นะครับ
เฮ้ยเราว่าไงครับ
ไม่ต้องอ่อนมือให้ผมนะครับ
โอเคครับ รับชมเลย มีเวลาให้3 นาทีนะครับผม ครับ มีอะไรงัดออกมาให้หมด จบเกมเป็นมิตรภาพกันนะครับผม เวลา ชก ชก เวลาด้วยเวลาด้วยเวลาด้วย ชก ชก เป็นไงบ้างครับคู่สองเกมวันนี้ กลางฝนเลย
ลื่น
เป็นไงครับวันนี้
ลื่น
เป็นไงบ้าง
โอ้สุด
ผู้ชมเป็นไงบ้าง
โหดครับเก่งมาก
เป็นไงบ้างครับ
ดีมากดีแน่นจัด
สุดท้ายแจกใจกันหน่อยครับ
ครับครับครับ มัน